สวัสดีครับแฟนๆสวัสดีนะครับ เฮ้ยหัวคือฟู่แถมมือเนี่ย หัวก็เป็นฟู่ฟู่แถมดอก เอาไฟไปกับพี่วะ สวัสดีนะครับแฟนๆ เปล่าว่าจะ อะไรอ่ะก็เป็นเสียแพ้น้ำจิ้ม เอาวันนี้หนาวจังอากาศหนาวมากทุกคน หน้าหนาวมาเยือนแล้ว หน้าหนาวมาเยือน ไปซื้อมาเลย แม่สวัสดีครับ พี่น้องมาหอนงานแล้ว คนหลายบ่ คนหลายไหมจ๊ะ
ผู้สาวร้อยเอ็ด ผู้สาวเกษตรวิสัยมานี่ไปสีซอน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมทาสีซอเด้อพี่น้องเด้อ มาหาผู้บ่าวทางเกษตรวิสัยกลับไป
สวัสดีครับสวัสดีครับโอเค
มีผู้ใดโสดให้น้องสแต็กจะคน
สวัสดีนะครับ บอสเจ้าแต่งตัวหวานไป
ละเมื่อฟังยามใด ออดออกจิตต้องบังใจจักแล
ไปดูกับบรรยากาศวันนี้เพิ่งมาถึงเราที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด คนเยอะไหมอ่ะวันนี้งานเราจัดเองนะ คนเยอะปะ อุ้ยคนเยอะมาก คนเยอะมาก
ผู้สาวหน้าเวทีมาสีซ้อนน้ำกันเด้อ
คนเยอะมากทุกคน
ฝั่งขวาเตรียมตัวนะคะ คนคอยท่าเรื่องคนเด็ก คนคอยท่า ยังบ่เป็น สาวในบ้านก็คือกันนอกพี่สาวในบ้านก็คือกันนอกพี่สาวที่คอยซ้อไอ้บ่ได้เหลือคน
คนเยอะมาก
แค่มาเล่น
คนหลายแห้งพี่น้อง งานนี้ว่าพี่จัดงานเอง ขอบคุณมาก
คนโสดคนโสดไปงานผัวมีบนหน้าเวที
มีจ้า
ป้า ผู้สาวเกษตรวิสัยบ่ยานผัวจะพ้นเลย
วันนี้โรงเรียนบ้านหนองแวงอำเภอเกษตรวิสัยนะครับ
เสียงสอนยาม
คนเยอะมาก คนเยอะมาก วันนี้คนเยอะมากนะครับ ต่อไปตลกขึ้น วันนี้งานวันนี้ผมเก็บบัตรเอง คนเยอะมาก คนหลายแห่งพี่น้อง วันนี้มีนักร้องรับเชิญนะครับผมเป็น นักร้องชื่อดังเจ้าของผลงานเพลงก็มาดิคะ
สวัสดีค่ะแม่
ไปไหม ตลกขึ้นแล้วตลกขึ้นแล้วป้าทองจริงไหมนี่
ของจริงฮะ
ของใครวะคุณทองเส้นนี้
ของเสียเคไง
นางมาเหรอเนี่ย
ย่างหมูอยู่หลังหันเหรอเนี่ย
กูคุ้นทองมาเกวนแล้วกูภาพกูติดตามมากทองเส้นนี้ อันนี้น้องก้องวายูนะครับ เป็นไงบ้างวันนี้
สนุกมาก
กับการรับบทบาทอะไรนางเอกบอก
คอยอาจจะเป็นสาวเหลก็ได้แล้วก็เลยขอเพลงสาวเหล
นางเอกนางเอกหมอลำใหม่
ไป
เรื่องใหม่ได้ขอบคุณกรมปิดละบอ
สู้ๆ เรื่องใหม่บอก
โตเกียวมิวสิกวงเดียว
วันนี้มีกลุ่มปิดนะครับ
พี่กล้วย
มื้อนี้คือหนาว
ค่ะ
หนาวเลยครับ
โอเคไหมล่ะ
อ๋อมาขอ
เหลือ 6แต้มครับมาแล้ว 4
ใช่
บ่
ทยอยมาเทละหาพันเทละหมื่น
แล้ววันนี้จะครบไหม
ไปเปลี่ยนสูตรก่อนเด้อแม่เด้อ
ก็ดันเรื่อยๆครับบอส แก้หา
เอาก็อย่างนั้นก็จ่ายอยู่
ครับ
นะ
ไปทางไหน
ลองดู อะไรมาถามหายาดมอะไรนี่ โอ้ มาหาขวาซื้อยาดม คือปรากฏสร้างติ๊กต็อก คนกำลังออกมาคนติดเขากำลังเข่า เยอะอยู่ ฮะ เดี๋ยวทำไมกระสีใส่มันหนาวจังวะ สวัสดีครับ กี่เขาเราบอกี่เขาเราไป กี่เขาไป ฉันไม่ได้กินข้าวเลยหิวข้าวตอนนี้น่ะ วันนี้นะครับอยู่หลังเวที งานคอนเสิร์ตโตเกียวเจ้าภาพจ้างได้นะครับ งานจ้างก็เยอะ พี่ม้านี่มังกร พี่ม้านี่มังกร พี่หนุ่มเดี๋ยวถือกล้องหน่อยลง น้ำอุ่นไม่เคยตลกน้องไม่สบายไม่ใช่หรอน้ำบุญเจอ ตอนเนี้ยจะต้องเฮ็ดเสียงบ่ต้องมีเสียงบ่ ได้เสียงบ่ สวัสดีเอ้าสวัสดีครับไลฟ์สดอยู่คุณแม่ เดี๋ยวอันแล้วเราไม่หายเด้อสิบอสคริปต์น้ำงานมือน งานมินิ1 ชั่วโมง
โอ้ยได้เจอแล้วนะเนี่ย
ไลฟ์สดอยู่คุณแม่แม่วันนี้ทำไมได้มาล่ะ
เอาก็มันมีเวลา
ไปใส่มาอะไรมือ
มันมีเวลามื้อนี้แหมแม่นก็เลย
บอ เป็นยังแม่เป็นยัง
เฮ็ดจมูกมา
เอาตี ไม่มีรอยเลยเหมือนดูไม่ออกเลยว่าแบบบวมไม่บวมเลยแต่ว่าโด่งขึ้นนะ เลือด รีโอดีขึ้นหรือเปล่าพ่อ
อัน วันที่25สิไปแสดงอยู่สังขะแม่นบ่ อัน แม่สิให้ไปพักอยู่บ้าน
โอเคได้เดี๋ยวผมถามแม่มาแรง
สองบ้านเด้อแต่ว่า
เดี๋ยวมึงต้องหาเดี๋ยวจะสรุปค้นให้โอเคแม่
เพราะว่าแม่สิได้แจ้งผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไว้แหม
ได้300 คน300 คน อันนี้คือแผนกอะไรครับ
Costume ครับ
costume เหรอฮะ
แอดมินด้วยครับ
อ๋อ
ครับบอส
costume เป็นไงบ้าง
วันนี้เหรอครับ วันนี้ <laughs> สบายดีครับ
สบายดีไหม
ไม่รู้จะพูดว่าอะไร สบายดีครับบอส วันนี้บุ้มบั้มบุ้มบั้มคนเยอะมาก
คนกำลังเข้าอันนี้แผนก costume พี่ผู้นะครับฝากด้วยนะครับหลังเวทีเรา ก็จะไปดูแลเป็นนี่แหละดูแลเป็นพวกชุดเสื้อผ้าหน้าขนนะครับ วันนี้เราไม่มีการเครื่องปั่นไฟเราไม่ดับนะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนเครื่องปั่นไฟใหม่แล้วนะครับผมจากแจ็คซาว101เครื่องปั่นไฟให้เช่านะครับ อันนี้ไปเดินสายกับเราที่กรุงเทพใช่ไหมอ๋อโอเคยาวเลยเนาะ เรามาดูเต็นท์ดาราดีกว่าเต็นท์นี้เป็นไงบ้างรีข่าวว่าไม่สบาย เต็นท์นี้เขาไม่สบายหรอ มีอะไรติดเชื้อไหมนี่ อันนี้เต็นท์นางเอกกับอันนี้รวมกันหรอปกติอยู่แล้วเต็นท์ไม่ให้หรอทำไมนี้รวมกัน
วันนี้รวมกันเพราะว่ามันหนาวค่ะ
มันหนาว
ก็เลยตุ่มใจกัน
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วไปหาบอลหน่อยเด้อจะคุยเรื่องสคริปต์ด้วยเพราะมันต้องทำไปทำซาววันนี้เป็น backing track
ได้ เอา backing track
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะน้องชื่อน้องกล้วยเปรมกมลค่ะ ที่กรีดบนเวทีเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็ทั้งเวทีหัวร้อนหนูหมดเลยแล้ว
เอาเราขายตลกเราขายนางร้ายทำไมตลกวะไม่มาขำอ่ะ
ไม่รู้เขาขำหนูเขาบอกว่าเล่นเล่นเล่นนางร้ายไม่เหมือนไปเล่นตลกเถอะหนูก็จะได้ขึ้นเพชรน้นตุนละพี่น้องเอ้ย ย่างขึ้นไปค้นกับหัวแหมเป็นอหย่างก็จังปั่นน้ำหนู
เขาขายสวยเด้อเขาจะไปเฮ็ดจังซั่น
หนูก็ขายสวยอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็ออกตลกคือเก่าแหม เนี่ยพวกหัวหนูผู้แรกอ่ะผู้จับกล้องอยู่นี่ หนูย่างเบี่ยวไม้กับหัวหนู แล้วแดนเซอร์ทุกคนพร้อมใจกันบอกว่าหนูจะไปถ่ายคลิปพี่อยู่ข้างเวทีเอาแล้วคอยมาได้นี่ พี่น้องเลิศ
โอเค เป็นไงบ้างคนนี้แผนกอะไรนี่
สวัสดีครับ อันนี้ อ่า เสียง ปกติก็จะรับหน้าที่เป็นพิธีกรศิลปินแล้วก็ตลกเป็นนันตุนครับ แต่เมื่อนี้ไม่ได้ขึ้นน้ำมูเพราะว่า คอยังไม่หายดีนะครับผม
คอเป็นอะไรอ่ะ
คอเหมือนคออักเสบครับ อีกจังหนึ่งหมอบอกว่า ถ้ามันอักเสบนานๆไปอาจจะทอนซิลอาจจะอักเสบ ก็เลยแบบว่าให้สกายคามาเฮ็ดนาทีซอยนะครับกะอันไหนที่ขึ้นเสียงสูงๆแน่ก็จะให้น้อง
ถึงคอจะอักเสบแต่ว่าตากับก็ยังบล็อกฉ่ำเหมือนเดิมนะฮะ
ร่างกายเรายังไหวสู้ไหว แล้วก็เด้าโสตายเหมือนเดิมครับ
ใช้ลีลาแทนเสียงใช่ไหม
ใช้ลีลาแทนเสียงครับ ทดแทนกันไป
ขอทางหน่อยนะฮะขอมาดูดารา
แห้งแห้งอยู่เนาะอันช่วง
อะไร
เขาเนี่ยเนาะ
อะไรเนาะโอ้ยกูว่าจะทวงน้ำปูนแรงมาดูตาวิเชียนโอ้โห แล้วไปดูตากล้วยบัดนี้ หมอลำไฟซ้ายกับหมอลำไฟยิงมันโอ้มันจะอะไรยังไงนี่
โอ้บ่ได้มีอย่างหลายเด้อันนี้แบบว่าแต่งเบาๆได้นี่แม่อันนี้แต่งเบาๆไม่ได้แต่งอะไรมากมาย เพราะว่า เฮาขึ้นเด็กอยู่แล้วเฮาสิแต่งจังไดก็ได้ เพราะว่าพี่น้องเริ่มตาลายแล้วจังซี่แหม
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราให้เตรียมตัวก่อนขึ้นเวทีนะครับ ก็วันนี้อยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยโรงเรียน บ้านหนองแวง อ๋อ ตรงข้ามโรงเรียนบ้านหนองแวง แล้วก็ ตำบลเกษตรวิสัยอำเภอเมืองเอ้ยอำเภอเกษตรวิสัย อำเภอเกษตรวิสัยพี่น้องอะไร เปียวแน่หนังมันคือข้อตุ่มมันคือทีมงาน อันนี้เป็น แดนเซอร์กำลังทานอะไรอยู่ครับ
ค่ะ
กินอะไรอยู่เอ่ย
ข้าวจี่ค่ะ
เป็นไงบ้างมาเต้นอยู่โตเกียวเป็นไงบ้าง
สนุกค่ะ สนุกได้ไปเที่ยวด้วยค่ะ เดินทางทุกวัน
คิดถึงแม่หรือยัง
แม่บอกว่าไม่ต้องคิดถึงค่ะ หาตังค์เยอะๆ ลูกคิดถึงแม่แต่แม่บอกไม่คิดถึงหนูเพราะว่าแม่ให้หาตังค์เยอะๆค่ะ ไม่มีใครคิดถึงหนูเลย เขาบอกว่าหาตังค์เยอะๆแล้วก็ส่งมา พอค่ะ เลิศ
วันนี้เรามีรับเชิญนะครับผมก็คือ คุณยุ่งยิ่งเจ้าของผลงานเพลงก็มาดีขา อันนี้ใครนี่ก็
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแบมบี้ค่ะ
เป็นแผนกอะไรครับ
แดนเซอร์สาวสวยค่ะ
สาวสวยพี่วันนี้ทุกคนห่มผ้ามันหนาวเหรอ
เย็นครับอากาศเย็นนะ
นี่แหละคือชีวิตหมอลำมีกรรมบอซิน
อันนี้ยังหน่อยได้จังเลยหนาวกว่านี้
อันนี้ใครครับแนะนำตัวหน่อย
น้องหญิงค่ะแดนเซอร์ค่ะ
แผนกอะไร
แผนกแดนเซอร์ค่ะ
คนนี้ล่ะแผนกอะไรนี่
แผนกตลกที่เต้นได้นิดหน่อยค่ะอ๋อไม่ใช่
แฟนใครนี่
หนูโสด
โสดเนาะโอเค อันนี้คือเราก็ มีกลิ่นนิดหน่อยส้มๆนะครับเพราะมันหลายงานแล้วก็จะส้มๆนิดนึง
ผมไม่ได้ท่วงว่าสมนะเพราะว่าคุย
คุยเหรอ อันนี้เป็นทางขึ้นลิฟต์ของวงครับรีวิวลิฟต์อันนี้เป็นลิฟต์พี่น้องเป็นลิฟต์วันนี้ขายบัตรกลุ่มปิดนะใครอยากซื้อบัตรกลุ่มปิดจิ้มเลยจิ้มลิงก์เลย ที่เราปักหมุดให้วันนี้นะครับผมด้านล่างเลยราคา129 บาทรับชมได้2วันวันนี้ที่101แล้วก็วันที่16ที่ท่าบ่อหนองคายใช่ อำเภอถาบ่อหนองคายพี่น้อง มาดูฝั่งนี้กันดีกว่าแผนกฝั่งนี้ดีกว่า คนแรกหน้าฉันคอใคร
สวัสดีค่ะ น้องลูกเกดโตเกียวมิวสิคค่ะ
แผนกอะไรครับ
แดนเซอร์ค่ะ
โอเคแดนเซอร์น้องลูกเกดอันนี้เป็นลูกเป็นหลานสาวคุณแม่ดอกรักดวงมาลา อันนี้อะไรนี่คือโอ้โห
ค่ะกิ่งไม้นะคะ
แผนกอะไร
แดนเซอร์ค่ะ
เป็นไงบ้างคิดถึงบ้านหรือยัง
อะไรนะคะ
คิดถึงบ้านหรือยัง
ก็คิดถึงบ้านอยู่ค่ะ แต่ว่าทำหน้าที่ตัวเองก่อน แล้วก็วันนี้ก็เราจะมากัด แตดไปด้วยกัน
ฮะ
วันนี้เราจะมากัดแตดไปด้วยกันนะคะ
เป็นบ้า กัดได้ไหมน่ะ
มันไม่ได้เพราะพยายามแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
หรอ อะไรนะ แผนกอะไรครับ
แดนเซอร์หญิงค่ะ
ไม่ใช่กระเทยเหรอ
ผู้หญิงแท้ค่ะ
เอาบ้านเธอเอง อำเภอของเกษตรวิสัยเลยอ๋อมี ครอบครัวมาดูไหม
มีค่ะ แล้วก็มีมาลัยด้วย
โอเครอชมอะไรจากสายลมนะ มาดูคนนี้ดีกว่า โอ้พร้อมแล้วพร้อมขึ้นแล้ว
สวัสดีค่ะ พร้อมแล้วค่ะต่อไป
แผนกอะไรนี่
คะ
แผนกอะไรนี่
วันนี้แผนกแดนเซอร์ค่ะแดนเซอร์หญิงหญิงแท้ด้วย
แต่หน้าตาเหมือนนักร้องมาก
เหรอคะเหมือนใคร
สูมีแต่คนที่กลมอย่ากลมหลายบอสยานบอสกลัว นี่ไง สวัสดีครับแผนกอะไรครับเนี่ย
แดนเซอร์ค่ะ แดนเซอร์สาวสวยสาวใต้สาวตัวสาวโอ้ย น้องน้ำโตเกียวมิวสิกสวัสดีค่ะ
น้องน้ำน้องน้ำเต้า
น้ำเต้าไหน
น้ำเต้าปูปลา เต้นนี่เต้นใครนี่ดูซิ ก๊อกก๊อกก๊อก นางนี่ดีนะครับเป็นผู้หญิงมาสบายสบายจังไหน นางอาขารับแขกให้ลูกสาวก็ได้ อันนี้ ปิงปองน้องเวฟพนัน น้องเอิร์ธที่แปลว่าโลก น้อง เดี๋ยวเพิ่งบอกซื้อ
น้องอะไรลูก
ลูกว่า
ว้า
เต้นอันนี้เต้นดารา
ช่วงสันครับ
ฮะ
ช่วงสัน
ไม่บอก ก๊อกก๊อกก๊อก สวัสดีค่ะโอ้นี่ไงเมื่อกี้นี่ไงนี่ไงน้องลีโอ FC ทำหาเยอะเลย น้องลีโอหายแล้ว แต่ว่ายังเอาขี้มูกเอาทิชชู่ตันดังอยู่ เป็นบัตรบอลูกเป็นใครบัตรบอ ตัวอันเต้นนี้มีซีแกมมีสแตมมีลีโอเอาแล้ววันนี้หนูไม่อยู่เต้นส่วนตัวเหรอ เต้นหนูไปไหน ทำไมอ่ะ พังแล้วเหรอ เอาจริงดิ เต็นท์ซีแกรมลีโอสแตมแล้วก็มีผู้ปกครองมาอะไรเนี่ยโอ้โหนะเปรี้ยวเยอะมาก อยากกินมาก ต่อไปเต้นใครวะเนี่ยทำไมเครื่องดื่มเยอะจัง อ๋อไม่มีใครอยู่นี่ ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ ไม่มีเขาขึ้นเวทีใช่ปะ3,800 คนกำลังรับชมอยู่ อันนี้เต้นใคร อุ้ยมีอันนี้ด้วยมีปิ้งย่างด้วย ผิงไฟ อันนี้คุณแน็กวรุษ
คุณแน็กวรุษ
คฤหาสน์มันเล็กลงไหมเนี่ย ปกติมันเต้นใหญ่ไม่ใช่เหรอพวกเนี้ย
อันอยู่ร่วมกันตอนนี้
ทำไมมันเล็กลงอ่ะ อ๋อ ไม่มาแล้วเหรอ เป็นอะไรกันอ่ะ
โอ้ประมาณเขางานซื้อ
อ๋อแกไปธุระ คนหัวอย่างคนหัวอย่าง เข้าหัวอะไรเมื่อกี้น่ะ เข้าหัวหมูอย่างเมื่อกี้เข้าหัวเขาแสนสนอง
เอาเข้ามาแม่เฒ่าเนาะ
เจ
ก็บ่นั่นล่ะผ้านิดหน่อยเบ้า แม่ว่าท่านถึง60ประมาณจะแม่ถึง60 60
60 ปีใด
ฮะ
60 ปีใด
หลายปีอยู่
ตัวดีดี ถ้าใครโกหก
พูดจริงจากมันมาถึงแม่ว่าแม่ดอกรักสีเทาสีโซมันว่าบางหัน เออแม่ก็เลยห้องมันลงมันสิบีบคอมัน คำว่าเฒ่าเบ้าเบาๆกะเจ็บกันยังวะ
เพลงใหม่เร็วๆนี้ เอานี่ไงกล้วยมาแล้วพอดีเลย ไปคุยกับแอนนี่โอ้ยแอนนี่ไหวไหมวะ
แอนนี่ไม่ไหวไม่มีเสียงเลย ไม่มีเสียงเลย
หรอ
ใช่คออักเสบเสียงแหบแล้วน้องไอไม่หยุดเลย
งั้นยิงหนึ่งชายหนึ่ง ถ้าแต่ไม่ได้ แต่ยังโดนอันนั้นอยู่ พูดไส้ก็ได้
สกาย
สกายก็ได้ ไปทำเพลงมาให้บอส สักสี่สัก คนละ5 เพลง
เพลงเร็วใช่ไหมคะ
เร็วหมดเลย มวน ต้องคืนนี้นะ
ส่งเพลงเหรอจะยังไงคะ
รายการเพลง
อ๋อส่งรายการเพลง3 เพลง 5 เพลง ส่งตอนนี้เลย
ชินจัง เลิศมาก ดารากำลังจะร้องเพลง หนังจีนไหมนี่
เปิดแม่ได้ลูกเอ้ย
ทั้งจีนทั้งจีนครับผม
เออ
น้องยูเรียกำลังขึ้นเวทีครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ววันนี้นะครับวันนี้มีดารามาขึ้นเวทีนะครับคนดังคนดัง น้องยุ่งยิ่ง
ยูรีโอ้ยุ่งยิ่งต่างหาก
น้องยุ่งยิ่ง ยุ่งยิ่งโตเกียวมิวสิก
ดูเอาคือเปลี่ยนเสื้อไว้แต่
กราบลงแทบตักลูกอกหักแล้วเด้ออีแม่
เลิศ
เสียใจหลายแท้ ที่ทำให้แม่ อายคน พ่อแม่ผู้สาวที่ว่าสุมเฮายากจน คนรวยมาขอลูกโดนเสียใจร่วงหล่นให้บ้านเขาสาจนจน แม่อายคน ลูกนี้ อายใจ
หนูน่ะแช่รีบด่วนๆอย่าหนูแช่เลี้ยวไปค่อยไปเบิ่งหนูสักเครื่องเพลงยังลงมาไป
น้องยูริสวัสดีครับ ลูกสุดเสียใจที่ทำให้แม่เสียหน้าชาวบ้านนินทาวันนี้ลูกเกียรัก เพราะฐานะจนจึงเป็นคนอกหักเป่าตั้งบ้านเงินหนักแย่งคนหักไปครองถ้ารอเป็นแผลช่วยแม่ตักหาคนผู้ทางหาบ้านอกกับพ้อง บอกมีปัญญาหาเงินค่าดองแล้วอยากถูกมองเห็น
คนเยอะมาก
เอาวัน วันเท่านั้นมันทุกข์ยากแท้เดือดร้อนแม่ตอบความลูกคนยันเห็นแม่นั่งเศร้าอยากให้เขาโจดจันมันทรมานหัวใจลูกเหลือเกินแต่ต้องเผชิญกับคนผู้ซ้ำซากผู้ชายอกหักย้อนโตบ่สมเงิน แม่ต้องหน้าเดือน เหลือเกินหัวอกลูกผู้ชายกลับขออภัย แม่ โอ้ โอ้ โอ้
พี่น้องเขาปวดเงียววะ ไปยังในปลาก่อนพี่ปวดเงียว ปวดเงียวไหม ปวดฉี่มากตอนนี้ ปวดเงียว สาธุเด้อปู่เอ้ยให้ลูกหลานเงียวเด้อปู่เอ้ย ขอฉี่แป๊บนึงนะครับปวดฉี่
ขอบคุณครับ เราอยู่ที่โตเกียวมิวสิกรายงานเนื้อรายงานตัวด้วยกันครับผมในช่วงนี้ว่าจะได้ครับเรื่อยนะครับผมเราอยู่โตเกียวมิวสิกรายงานตัวอย่างเป็นทางการครับพี่น้องชาวเกษตรวิสัยแล้วกันครับคนร้อยเอ็ดคนร้อยเอ็ดส่งเสียงเนี่ย
นั่นแหละคน ไม่ได้หมดเหรอ ผมเหี่ยวอีก ขายกลุ่มปิดนะครับ งูต่อนะบอสโอ้ย ไม่กล้าตอดหรอกเพราะงูในนี้มันตัวใหญ่กว่างูที่จะมาตอดเรา
กันครับผมฝากกันด้วย
งูบอสใหญ่นะ
ร้อยเอ็ดนะครับ
เลี้ยงไว้ตัวใหญ่มาก
จากเมืองโนนทองจากเมืองร้อยเอ็ด
งูใหญ่ก็มัดใจเธอไม่ได้
ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องนะเวทีนะครับผมอะไรไป ขอเสียงว่าน้องแม่เนี่ยว่าน้องแม่ขอเสียงไปแล้ว โอ้ เดี๋ยวจะให้ตามคำขอนาเวทีนะครับผมขอยังมาจัดให้เบิดสุยางนะครับผม
งูใหญ่ก็มัดใจเธอเพราะอะไร
หมายถึงว่าผมจะเคลียร์ตัวเองก่อน
มึง
ของไผ่บ่นี่
เพราะว่า
โอ้ยกูบอกให้คนมาได้จับมือเอาแน่มาโอ้ยมันมาได้เท่ากัน
กับแม่เหรอ
แม่ว่างเพราะว่าขอไทยแบ่งสู้กัน
นะ ไอ้ว่าจะได้ก่อน
ต้องแต่งหน้ากับใครนะ
แต่งเอง
โอ้ยยามสูงใจ
แต่งเองเหรอ
ทำไมอ่ะ
น้องมีธุระอยู่ละเอียดแต่น้องจะตามไปพรุ่งนี้
งานบอส
วันนี้มา
เย็น
งานใช่บอส
นาเวทีโตเกียวมิวสิกงานของเอื่อยนะครับผม
มีงานอะไรธุระอะไรอ่ะ
เอาของเคลียร์ครับ
ปล่อยมือเอื่อยปล่อยมือ
มันเน่า
ฮะ
เอื่อยปล่อยมือเอื่อยปล่อย
เสียพามัน นี่แหละครับ
อ๋อ
เอื่อย
เพราะว่าพรุ่งนี้หนูมีงานถ่ายแบบให้เหรอ
บอกว่าคนที่ต้องไปคือเอื่อยเอื่อย
ไม่มีครับ
แต่มีงานร้องเพลง
นะครับผม
อะไรนะครับ
มีงานร้องเพลง
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณน้ำใจนาเวที
ว่างไหมถ้าไม่ว่างเปลี่ยนคนร้องได้ไหม
ร้องเพลงก็ไม่มีชื่อผมครับ
ช่วงนี้ทักทายพ่อแม่พี่น้องแล้วกันครับผมฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องนาเวทีแล้วกันครับผมเขียงหน้าหน่อยอ้อยหน้าในผล
ไม่ใช่ พรุ่งนี้แหม
ไม่มีผม
งานเพลงครับ
ไม่มีงานสกายสกายขอพี่โบ๊ทไว้
อ๋องั้นก็ไม่ก็เปลี่ยนคนดิ
ได้แต่น้องอะอยากกลับมา
ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องนา
งานบอส
อยากกลับมาหาบอส
เวทีนะครับ
งานบอส
งานบอสคนเดียวกับนักร้องคู่สองคน
บอกให้
จะสะดวกไหมถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาคนอื่นร้อง
น้อยนะครับ
ฮะ
จวดได้เลย
มาครับ แต่ว่าแต่งหน้าเองเป็นงานแบบธรรมดาใช่ครับบอสร้อง1 ชั่วโมง
ใช้ช่างได้ใช้ช่าง
น้ำอยู่แบนโอ
ก็ไปแต่งที่นู่นเลยเพราะเขาแต่งไงแป๊บเดียวเสร็จอยู่แล้ว
สายตามอง
5 โมงเขาเสร็จแล้วมั้งใช่ไหม ใช้ช่างดีกว่ามันค่อยจะรอ
สีฟ้า ทางอุดรก้อนเมฆแล
ส่งมาให้แม่ด้วยหาเพลงออกมาไม่กี่น้ำ
นก แสนแว
น้ำ
นแก้มแก้มฟอง
แบ็คกิ้งแพ็ค
น้ำใครนี่
อกแก่เหลือง
น้ำแม่เอาเลย
คิดอดีตเสืบเนือง เรื่องผ่านมันหลายปี หัวใจเอ
ใคร
๋ย บ่อยากเก็บมาคิด
ต่อค่อย
แต่ว่าลืมบ่มีใด จากกันไปงานดองแล้ว ยังมีแววให้ได้ข่าว ว่าไปรัก
ไปรักษา
ป่าน้องเป็นแม่ห่างความน้องเป็นเรา ผู้บ่ น้อง ใจ คิดหอดเจ้า นั่งเจ้า คอยหา ฝากน้ำตากับสายฝน นั่งอยู่ดน อยู่ได้ เอา มาเต้นน้ำกันเด้อ สู่แดนเซอร์สาวเฮา เฮ้ย
สกายส่งให้แม่ก่อนเที่ยงคืน
เมื่อมองฟ้าเห็นฝนมาเม็ดลอยลอยเมฆลอยเหมือนของคำจะลำลา พระอาทิตย์ลงบน หน้าผาบนขอบฟ้า ทางน้ำเป็น กาวันก็ต้องเป็นกาบอกเจ้าแล้วเด้ว่าเจ้าจะไปไฟคง
เบอร์ของหน่อยเด้อ
เจ้า นอนเสียใจ ฝันน้องให้เหลือไปทัน
สาวซ้ำหน่อยมาสวยเดี๋ยวลูก
เมื่อแล้วสุขีทำไม ทำให้พอใจถ้าจะคืนจะส่ง
ไปถ่ายรูปน้ำเนมมาเกาหลีครับไอ้เบิร์ด
ที่การ
สร้างรายได้เหรอ
มันเป็นป่าดง
โอ้ยหล่อมากเลย
ไม่น่าจะลงไม้เมื่อตกเย็นเกินมากี่เพราะไม่คงความหวังว่างเลยจมแต่ฟังแล้วบ่สบายใจโหดไล่ลาบ้านใจมันต้องสะเด็นล้วนหัวที่เป็นของอีเวน เป็นเขาที่เขาสั่งดอกกระจายครับเจ้าของบ้านแม่เป็นนาง
หล่อมากวันนี้หล่อมาก
ชุดขาวอันนี้ชุดขาว
ที่ ไฟท่าเจ้าอยู่เถียงเก่าปลายหน้ายังไม่คืนหานำวันผ่านเม
คือใส่แบบเนี้ย หล่อมากเลย
คืนอ่อนหวานโอ้พันจานให้คนรัก
แก้ม
น้ำ
ไป
ไปเอาเต็นท์มาประการหน่อย
ป่านนี้สุดที่รัก เมื่ออกหักเจ้าบอกกันร้องไห้ มันโลกตัวบอกตอบใจ ดอนไผ่เสียงน้อยคอยหน้า หน้าหนาวจะเข้ามาเยือนเดือนฟ้าร้องเตือนว่าฝนจะสางเพียงพลางน้ำตาไหลพลางเหมือนว่าจังคำว่าคำจา
เพื่อนฟ้าร้องเยือน
เดี๋ยวเห็นป่าไหลลอยลงลงลงหน้าได้นั่งกลุ่มอยู่เพียงหน่อยนั่งคอยฝนหยาบย่อยเปิดสังวังป่ายัง
น้ำ เอามาการไหนอะไรแม่
เพื่อนไป เพื่อนเรา ในผลงานเพลงจากพี่บอลสาธิตนะครับผมในจอมีใจตอนนี้ฟังอยู่นี่กับเพลงนี้
ขึ้นร มันวัน
ไอ้ backing track ของการจะหน้าเมินบอลใส่ตัวไหนตัวเก่าบอ
ถูกไหมเดี๋ยวแม็กแซมเป็นคนทำ
อ๋อได้ backing track ตัวใหม่ เดี๋ยวแม่สั่งทำแม่จอง
แม่เอากางเกงไหมหน่อยเปลี่ยนกางเกง
แล้วผู้หญิงในแดนเซอร์เนี่ยเอาไปไหน เอาแดนเซอร์ไปกี่คนแต่เวทีมันรู้นะ แต่ว่าเวทีแบบเป็นที่นี้แบบอีเวนต์แต่ว่าเวทีอีเวนต์แล้วก็เห็น
แดนหญิงสี่
เดิมสี่คน
แดนหญิงสี่คน
เอาไปเดียว
เดี๋ยวให้มาเดี๋ยวเลือกเลือกแดนเซอร์สี่คนหน่อย เอาสวย
เดี๋ยวกางเกงตัวไหน
ดำเหรอ
ขาวดำมันขาวดำ
ไม่เอามาสวยดิ มีไหม